มัม
ครูอย่ากินเยอะนะครูเผื่อ
ได้หนูกินได้เยอะอยู่แล้ว
ช่วยหมาล่าด้วย
เดี๋ยวยังไงเอานี้แหละมันอีได้ปะต้องย้าย
เอาห่อให้ดูหน่อย
ยืนเอาก็ได้
โอเค
นี่มากินด้วยกันนะคะ
แม่หนูไม่มีช้อน
หนาว
เอาคำใหญ่แค่ไหนเอ่ยเดี๋ยว
แม่ไม่มีช้อน
โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บนึง
เดี๋ยวก่อน
มาติดน้ำจิ้มหน่อย
<laughs> คนสวยอ้าปากใหญ่ว่า <laughs> อร่อยไหมฝีมือตัวเอง
อร่อย
อร่อยสุดยอด อร่อย
แม่เอาช้อนให้
นานะนะคะหลานสาวคนฉวย คนฉวย
ช้อนหายไปไหนหมด
อ่ะ อันนี้ก็รีบอ้าปากเถอะ
เก็บไว้ในลังมั้ง เมื่อก่อนช้อนน่ะ
คืออะไรเนี่ย
เอาออกไว้เมื่อกี้อันเอง
นี่ออกขี้ปลา ออกขม
ทำไมช้อนเล็ก
จีนนะ
อร่อย
จัง
ผม
อร่อย
อร่อย
ได้
ขาดเค็มไปหน่อยนึง
แม่มันตัก
ออกขี้ปลา
มันขมปิดเลย
ปลาไม่ได้นะ
หืม
มันตักปลาไม่ได้
ตักใส่ชิมกัน
ได้เอาซ่อม
ต้องเอาเค็มอีกหน่อยนึง
หลานสาว เห็นไหม นี่
เอาเพื่อนกองซ้อนไปนี่เอา
เอาน้ำปลาใส่อีก
จ้าป่ะ เออต้องเอาน้ำปลาใส่อีกหน่อย
ทำมาจืดก็เอาน้ำปลาใส่อีก ถ้าไม่ขมนี่ก็สะเดา
ขมเหมือนดีวัวเลยอะ
แม่เอาขนมจีนให้หน่อย
ก็ให้ครบหน่อยเถอะแม่ก็ได้
น้ำปลาไหมคะ เนาะ
อันนี้มีสองถ้วยเหรือ
จ้า
เอาไปไว้ทางนู้น
เอาอันนี้ไปเก็บด้วย
อืม
เสียงคือเป็นอย่างนั้น
เสียงเป็นหวัด
เป็นไข้เป็นหวัดกันหมด
อากาศดีดี กูว่ากูมาปิ้ง มาดูตอนเผาอยู่ อ่ะ
อุ้ย
<laughs> เอาเลยจัดไปเฟิร์น เอาบีออกอีก <laughs> เอา มือตอกเข้าไป
โอ้อันนี้ยังแดงใจวาง
เอามือตอกเข้าไป อ่ะเขาดูย่าลองที่ ปากจะยังไงเนาะมาทีเนี้ย
ทำไมอยากขายอ่ะมัน
จะไหล แซ่บบ่หนูน้องอัน
คายแล้วนี่
น้ำจิ้มวันนี้แซ่บบ่
ปลาเผาปลาเผา
ไม่รู้ต้องคนอื่นชิม <laughs> หนูก็ว่าแซ่บสำหรับหนู
โอ้ยเดี๋ยวบ่ได้ดูคนอาปากเลยนะ
แม่ขอคุณให้หน่อย
หลายคนก็อร่อยดีนะคะ
เลย
ขอให้หน่อย
โอ้ยขนมจีนย่อย <laughs> มานะคะกินเมี่ยงปลาเผาด้วยกัน มากินเมี่ยงปลาเผากับยายนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อากาศเย็นๆปลาเผาอร่อยอร่อยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ